พระธรรม2 ยอห์น จดหมายฉบับนี้จากข้าพเจ้าผู้อาวุโส ถึงท่านสุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้กับบุตรทั้งหลายของท่าน ข้าพเจ้ารักพวกท่านทุกคนในความจริง และไม่ใช่เพียงข้าพเจ้าเท่านั้น แต่คนทั้งปวงที่รู้จักความจริงด้วย ข้าพเจ้ารักพวกท่าน เพราะความจริงซึ่งอยู่ในเราทั้งหลาย และซึ่งจะคงอยู่กับเราตลอดไป ขอพระคุณ พระเมตตา และสันติสุขจากพระเจ้า ผู้เป็นพระบิดา และจากพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระบิดา ดำรงอยู่กับเราทั้งหลายในความจริงและในความรัก ข้าพเจ้าชื่นชมยินดียิ่งนัก ที่เห็นว่าบุตรของท่านบางคนดำเนินในความจริงเหมือนที่พระบิดาได้ทรงบัญชาเรา และบัดนี้ท่านสุภาพสตรีที่รัก ข้าพเจ้าไม่ได้เขียนถึงท่านเกี่ยวกับบัญญัติใหม่ แต่เป็นบัญญัติที่เรามีมาตั้งแต่แรก คือข้าพเจ้าขอให้เรารักซึ่งกันและกัน และความรักคือการที่เราดำเนินชีวิตตามบัญญัติของพระองค์ด้วยความเชื่อฟัง ตามที่ท่านได้ยินมาแล้วตั้งแต่ต้น บัญญัติของพระองค์นั้นคือให้ท่านดำเนินชีวิตในความรัก มีผู้ล่อลวงหลายคนเข้าไปในโลก คนเหล่านี้ไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ คนเช่นนี้เป็นผู้ล่อลวงและเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ จงระวังไว้เถิด เพื่อท่านจะไม่สูญเสียสิ่งที่ท่านได้ทำไว้ และเพื่อท่านจะได้รับรางวัลเต็มที่ ผู้ใดวิ่งล้ำหน้าไปและไม่ทำตามคำสั่งสอนของพระคริสต์ ต่อไปก็ไม่มีพระเจ้า ส่วนผู้ที่ทำตามคำสั่งสอน ต่อไปก็มีทั้งพระบิดาและพระบุตร ถ้าผู้ใดมาหาท่าน โดยไม่นำคำสั่งสอนนี้มาด้วย ก็อย่ารับเขาเข้าบ้าน หรือต้อนรับเขา ผู้ที่ต้อนรับเขาก็ร่วมในกิจการชั่วของเขา ข้าพเจ้ามีหลายเรื่องจะเขียนถึงท่าน แต่ไม่อยากใช้กระดาษและหมึก ข้าพเจ้าหวังจะมาพบปะพูดคุยกับท่านเอง เพื่อความชื่นชมยินดีของเราจะเต็มบริบูรณ์ พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรน้องสาวของท่านไว้ บุตรทั้งหลายของนางฝากความคิดถึงมาอย่างท่าน